กราบสวัสดีคุณผู้ดูคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับกับพวกผม KANNIIOS นะครับกับเกม Marvel Snap อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้จัด deck เนี่ยเพื่อเอาใจ Duelist สาย summon นะฮะ โดยผมได้ตั้งชื่อ deck นี้ว่า deck Zoo Patriot นะฮะโดยที่ใช้คำว่า Zoo เนี่ยเพราะว่าผมเป็นผู้เล่น LR เก่ามาก่อนนะครับ deck ที่มันมีคำว่า Zoo นำหน้าเนี่ยก็คือจะเป็น deck ที่ต้องเรียกการ์ดออกมาเยอะๆหรือว่าการ์ดหนึ่งใบเนี่ยสามารถ summon การ์ดได้หลายใบนะครับแบบนี้คือคำว่า Zoo ครับสาระเกี่ยวกับเกมการ์ดก็ประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นเรื่อง deck ของเราวันนี้กันดีกว่าครับ คอนเซปต์ในการเล่น deck ของเราจะค่อนข้างเรียบง่ายนะครับก็คือเน้นเรียกการ์ดออกมาให้เต็มสนามแล้วก็ลงตัวละครที่มันสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับการ์ดทุกใบในทีมได้ครับโดยใจกลางของ deck นี้ครับก็คือการ์ดของ Patriot นะครับตามชื่อ deck เลยครับเอฟเฟกของเขาก็คือจะมอบบวก2พลังโจมตีให้กับการ์ดทุกใบที่ไม่มีความสามารถบนสนามเรานะครับโดยเราจะเล่นคู่กับการ์ดอีกใบนะครับที่เป็นเอกอุทางด้าน summon ตัวมันเองเหมือนกันครับก็คือการ์ดอย่าง Brood นะครับเมื่อลงการ์ดใบนี้ไปแล้วนะครับมันจะสร้างพี่หน้าบูดออกมาอีก2ตัวนะครับซึ่งจะมีพลังโจมตีเท่ากับตัวของ Brood ในขณะนั้นพี่หน้าบูด2ตัวที่สร้างมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ์ดธรรมดานะครับทำให้ได้เอฟเฟกต์จาก Patriot มาด้วยส่วนการ์ดใบต่อมานะครับเขาสามารถเสกก้อนหินบนสนามเราและฝั่งตรงข้ามได้ซึ่งการ์ดใบนั้นก็คือตัวของ Debris นั่นเองนะครับซึ่งก้อนหินที่ถูกเสกมาอยู่ฝั่งเราก็จะได้รับ buff จาก Patriot ด้วยนะครับก็ถือเป็นการ์ดธรรมดาต่อมานะครับก็เป็นการ์ด Energy 6 สาย summon สุดเทพนะครับอย่าง Doctor Doom นะครับโดยเขาสามารถ summon Doombot ออกมาได้มากสุดถึง2สนามเลยนะครับต่อมาก็เป็นการ์ด summon ที่เรามีตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับอย่างMister Sinister นั่นเองนะครับที่สามารถ summon และเรียก monster ออกมาได้หลายใบใน deck เราก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับต่อมานะครับที่ผมบอกไปนะครับว่าเอฟเฟกของ Brood ก็คือมันจะ Copy ตัวมันเองมาอีก2ตัวนะครับโดยจะมีพลังโจมตีเท่ากับการ์ดใบล่างต้นของมันดังนั้นการ์ดที่มีเอฟเฟกเพิ่มพลังโจมตีอย่าง Forge จึงจำเป็นนะครับโดยผมก็ใส่มาทั้งตัวของ Forge และตัวของ Nakia นะครับเผื่อว่าจะจั่วการ์ดใบใดใบหนึ่งมาไม่ได้การ์ด2ใบนี้จะช่วยให้ Brood เนี่ยมี damage ต้นที่เพิ่มขึ้นเวลาที่เราลงการ์ดและ buff พลังโจมตีมาได้เนี่ย damage ที่การ์ดของ Brood เรียกมาได้เนี่ยจะเพิ่มไปทวีคูณเลยนะครับและต่อมาครับจะเป็นการ์ดสำรองในกรณีที่เราจั่ว Patriot มาไม่ได้ครับจะใช้ตัวของโนวาเล่นคู่กับตัวของ Carnage นะครับในการกินและ buff พลังโจมตีเพื่อร่วมทีมแทนนะครับถ้าเราจั่ว Carnage ไม่ได้นะครับผมก็ใส่ตัวของ Deadlock นะครับดักไว้ก่อนนะครับเพื่อช่วยเหลือในการกินตัวของโนวามาแทน Carnage ครับและในกรณีที่เราจั่วมาได้ทั้ง Patriot แล้วก็ไม่ได้ทั้งโนวานะครับผมก็เลยใส่ตัวของ Bucky Barnes มานะครับเผื่อเล่นกับตัว Carnage แล้วก็ตัวของ Deadlock นะครับเพื่อเรียก Winter Soldier ออกมาหรือในกรณีที่เราจั่ว Patriot ได้แต่เราจั่วโนวาไม่ได้นะครับแล้วก็สามารถกินตัวของ Bucky Barnes นะครับเพื่อเรียก Winter Soldier ออกมาและรับ buff จากตัวของ Patriot ได้นะครับ เป็นไงเป็นไงรอบคอบไหมล่ะ อันนี้ก็น่าจะอธิบายหน้าที่ของแต่ละใบหมดแล้วนะครับเอ้ยเหลือ The Hood นี่หว่า The Hood ครับก็เป็นการ์ดค่าไล่หนึ่งนะครับที่ใส่มานะครับเพราะว่าเขาสามารถเสกการ์ด Demon ขึ้นมือเราได้นะครับและ Demon ก็ถือเป็นการ์ดธรรมดาที่สามารถได้รับ buff จาก Patriot ได้ครับพี่แผนมาข้าวกันเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับว่าเราจะเล่นในตามแผนของเราหรือเปล่านะครับ ไป เปิดมาเกมที่1เจอกับคุณกริฟฟินครับ มาครับ ในมือเรามี Mister Sinister ครับ Doombot แล้วก็ Brood นะครับ เอฟเฟกสนามแรกจั่วการ์ด2ใบครับ เราได้ Carnage Deathlok แล้วก็ Patriot นะครับ ตอนนี้นะครับ key combo ของ deck เราเนี่ยขึ้นมาในมือเราแล้วครับ ถือว่าสวยมากๆสนามที่ 2 เปิดมาเป็นการ์ดที่นี่จะไม่ทำการเปิดตัวจนกว่าจะจบเกมนะครับ ไม่เกี่ยวกับเราครับ อันนี้ลง Mister Sinister ไปก่อนครับ การ์ดต่อไปที่ผมจะเซตเนี่ยคิดว่าจะเป็นตัวของ Nova นะครับ แล้วก็รอจังหวะให้ Carnage ไปกินเพื่อแจก buff ให้เพื่อนร่วมทีมครับ โอ้เขาลงมาเป็น Armor แบบนี้แสดงว่าเรามีทางเลือกเดียวแล้วครับ ก็คือต้องลง Nova ในสนามที่ 3 นะครับ แล้วก็หาจังหวะเอา Carnage ไปกินครับ เพราะว่าเราลง Nova ในสนามอื่นไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่ถูกกิน สนามที่ 3 เปิดมาเป็น การ์ดของผู้ที่แพ้ในสนามนี้นะครับ จะถูกทำลายหลัง turn ที่ 4 โอเคเหมาะกับเรามาก แล้วเราจั่วได้ Bucky Barnes นะครับ โอเคครับ เราก็น่าจะลงเป็นตัวของ Nova แล้วก็ Bucky Barnes ไปเลยครับ เพราะเราหวังให้2ใบนี้ถูกทำลายอยู่แล้วครับ จัดไป เราแก้ออเดอร์การลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลง Nova ก่อน Bucky Barnes เนี่ย Winter Soldier ที่เกิดมาเขาจะไม่รับ buff จาก Nova นะครับพอ buff นั้นถูกเพิ่มให้กับ Bucky Barnes ไปแล้ว คุณผู้ดูที่รับชมอยู่และเล่น deck Destroy นี่ก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ฝั่งเขาก็ลงมาเป็น Colossus นะครับ แต่ว่าเขาลงในสนามเดียวกับ Armor แล้วก็ Nova ด้วย แล้วคราวนี้เขาลงแปลกๆนะครับเนี่ย คืออย่างน้อยก็ไม่น่าไปลง Armor เดียวกับสนาม Nova แล้วก็ไม่น่าไปลง Colossus เดียวกับสนามที่มี Armor ครับ โอ้ยงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราลง Carnage ไปกิน Bucky Barnes กับ Nova ทางนี้เลยดีกว่านะครับ แล้วก็ลง Forge ตามไปด้วย เพื่อให้ Forge เนี่ยไป buff Brood ในตาหน้านะครับ ถ้าเป็นนักกระดานตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยว turn หน้าลง Brood แล้วครับ แล้วก็ turn ที่ 6 แล้วก็ลงเป็น Patriot กับ Deathlok นะครับในสนามแรก เอาแต่เราโดนกอบลินว่ะแต่ฝั่งเขาก็ลงแปลกๆจริงนะครับเนี่ยเพราะลงอยู่แค่สนามซ้ายสนามเดียวนะครับ ไม่ยอมลงสนามอื่นเลยไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน เขาใส่ตัวละครมาแบบนี้เนี่ยมีทั้ง Armor ทั้ง Colossus เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ว่าเขาจะเล่นเป็นตัวของ Destroyer ใน turn ที่ 6 ครับต้องมาคอยดูกันว่าเขาจะเป็น deck Destroyer จริงหรือเปล่า เอาต่อมาเราได้ Nakia ครับ Nakia เอางั้นเราเลื่อนแผนลง Brood ไปนิดนึงนะครับ เราลง Nakia ใน turn นี้ และ turn หน้าเนี่ย3-3เราลง Patriot คู่กับ Brood นะครับ โอเคสวยละเพราะว่าการ์ดแบบนี้เนี่ยเราลง Doctor Doom ไปก็ไม่คุ้มหรอกครับ เพราะ Doctor Doom เนี่ยจะเสก Doombot ออกมาในสนามอื่นอีกมากสุด 2 สนามนะครับ สนามเราใกล้เต็มแล้วครับ คิดว่าการที่เราลง Doom ไปเนี่ยก็คิดว่าเป็นการกระทำที่ไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าสนามกลางที่เราลง Brood กับ Patriot ไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ damage เขาจะเยอะขนาดไหน มาลง Brood แล้วก็ Patriot จัดไป go ดูที่เขาจะลงอะไรมาอีกสนามซ้ายเขาเต็มแล้วเนี่ย ลงอยู่ได้สนามซ้ายเนี่ย อ๋อเขาลงสนามซ้ายมาอย่างเดียวเพราะว่าเขาตั้งใจลง Warpath นะฮะ สงสัยกลัวเอฟเฟกของ Warpath ไม่ติดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเขาลงไป Destroyer จริงด้วยครับ แต่ว่าพลังตีของ Destroyer เขาเนี่ยก็ไม่แรงเพียงพอที่จะสู้กับพลพรรค Brood ของเราได้นะครับ ถือว่าตานี้การ์ดค่อนข้างขึ้นมือแล้วก็เล่นได้ตามแผนที่เราวางไว้แต่แรกนะครับ เป๊ะๆ ไปดูตาต่อไปกัน ตาที่ 2 เรามาเจอกับคุณแจ็คชังฉีนะฮะ การเริ่มเกมเรามี Mister Sinister มี Brood แล้วก็มี Debris นะฮะ แล้วก็มี Hood โอเคได้ Hood มาแล้วก็ลง Hood ก่อนเลยครับ เพื่อรอรับ Demon ทางฝั่งเขาลงมาเป็นคอกนะครับเขาเสกหินให้เราครับก็ไม่เร็วเท่าไหร่ครับเพราะว่าการ์ดก้อนหินเองก็ถือเป็นการ์ดปกติใบหนึ่งครับที่ได้เอฟเฟกต์จาก Patriot เหมือนกัน สนามที่ 2 เป็นสามารถย้ายการ์ดมาได้ใน turn ที่ 6 นะครับถ้าผมจะวางแผนคร่าวๆจากการ์ดในมือตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามีการ์ดที่สามารถ summon การ์ดออกมาได้ถึง 3 ใบด้วยกันนะครับแต่ว่าการ์ด buff พลังตีอย่าง Patriot ยังไม่มานะครับเรามีแต่โนวาเพราะฉะนั้นก็จะใช้โนวาเนี่ยวางในสนามที่ 1 ไปก่อนนะครับแล้วรอการ์ดที่มันสามารถทำลายการ์ดได้นะครับเพื่อให้โนวาเนี่ย buff พลังตีให้เพื่อนร่วมทีมได้แต่ทั้งเข้าลงก็เป็นไอซ์แมนนะครับทำให้เดบบี้เราเนี่ยค่าไล่เพิ่มอีก1นะครับเป็นค่าไล่4ไปแล้ว แต่จากเอฟเฟกต์ของสนามแรกนะครับหลัง turn นี้เนี่ยเขาจะเก็บการ์ดของเราเข้า deck นะครับและสนามที่3เนี่ยเขาเพิ่ง buff พลังตีให้กับการ์ดบนมือเรามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมลง Brood ไปในสนามที่ 3 ก่อนดีกว่านะครับ Brood น่าจะสำคัญกว่า Carnage สำหรับ deck นี้ครับ นั่นไงเขามี Scorpion โอ้โห เราคิดถูกแล้วครับที่เราลง Brood ไปในตานี้ครับ ไม่งั้นนี่เสีย damage ไปหลายนะฮะสับการ์ดเข้า deck แล้วจั่ว3ใบนะฮะ เอาเราโชคดีครับที่เรายังได้ Patriot กับ Carnage มานะครับแต่ว่าเราลง Brood ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะลง Nakia ไปก่อนนะครับเพื่อ buff พลังโจมตีให้กับ Carnage แล้วก็ Patriot ฮะ เพื่อที่ Carnage ของเรานะครับหลังจากที่ลงไปในสนามแรกแล้วกินเพื่อนร่วมทีมไปแล้วเนี่ย Carnage เขาจะได้มีพลังโจมตีแบบเบิ่มๆเลยนะครับ มาถึงแล้วครับ turn 5ที่เราจะลงทั้ง Patriot และทั้ง Carnage ได้ครับ จัดมา ต้องรีบลงนะครับเพราะว่า deck ฝั่งเขาเนี่ยเหมือนการ์ดสไตล์ขัดนะครับ กลัวว่าเราจะโดนการ์ดที่ชื่อว่า Leech นะครับที่จะลบเอฟเฟกต์ของการ์ดบนมือเราได้ครับเราเลยต้องรีบลงการ์ด core หรือว่าการ์ดเก่งๆของเราไปก่อนนะครับใช่จริงๆด้วยนะครับเขาเล่นการ์ดสไตล์ขัดนะครับเพราะเขามีเดบบี้ด้วยครับ แต่ก็เรียกได้ว่าเขาเจอคู่ต่อสู้ผิดคนนะครับเพราะ deck เราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากก้อนหินได้ครับโอ้โหดู buff นี่สิสีหน้าดูไม่จืดไปเลยใช่ไหมล่ะ ดูซิว่าเขาจะสู้เรายังไงนะครับ คราวนี้ turn 6เราสามารถย้ายการ์ดมาในสนามที่2ได้ครับ ผมเลย plan ว่าเดี๋ยวย้าย Carnage มาตรงสนามที่2นะครับแล้วก็ลง Bucky Barnes กับ Deathlok นะครับ เป็นสนามแรกนะครับโอ้ perfect มา เราจะชนะทั้ง3สนามไปเลยครับ ดูจากที่เขาสลับตัวเมื่อกี้นะครับก็คิดว่า damage เขาไม่น่าพอครับ damage เขามีแค่11ครับเรามีต้อง13นะครับ เอาแล้วเขาก็เลือกลง Hobgoblin มานะครับทั้งที่ไม่มีสนามไหนที่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้เต็มที่แสดงว่าเขาค่อนข้างปล่อยแล้วครับก็ชนะไปสบายๆเกมนึงครับ มาแมตช์ที่3นะครับแมตช์สุดท้ายของคลิปนี้ครับเจอคุณ1231ฮะ anonymous สุดๆนะครับ ตั้งชื่อน่าสงสัยแล้วก็ใช้โปรไฟล์น่าสงสัยด้วยครับ โอ้เปิดมาได้ Patriot ขึ้นมือเลยครับอุ่นใจครับตานี้ แต่ก็คงต้องกดผ่านไปก่อนครับเพราะว่าเราไม่มีการ์ดค่าได้1นะครับที่จะลงใน turn แรก ทางเขาเองก็ไม่ได้ลงการ์ดอะไรมาใน turn แรกนี่เหมือนกันครับ โอเคเราได้ Bucky Barnes มาแล้วครับตอนนี้เรามี Bucky Barnes กับ Carnage อยู่ด้วยกันครับ ทางที่ดีที่สุดก็คงต้องลง Bucky Barnes ไปก่อนนะครับสำหรับตานี้ จะ Scorpion อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ทำไมชอบเจอแต่การ์ดขัดนะครับวันนี้ โอ้สนามเปิดช้าเหลือเกิน ไหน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  โอเค ไม่เปิดตัวการ์ดใดๆใน turn นี้นะครับ เราได้โนวามาแล้ว งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะเอา Carnage ไปกินโนวาเนี่ย เราควรจะ เพิ่ม summon ฝั่งเราให้เยอะที่สุดก่อนนะครับ เพื่อเวลาที่โนวามันตายเนี่ย เราจะได้ buff พลังโจมตีให้กับการ์ดฝั่งเราแบบคุ้มๆนะครับ และสนามที่ 2 ก็ถูกเปลี่ยนเป็น The Run นะครับ แจกการ์ดบนมือให้แต่ละฝ่ายอย่างละ1ใบ เฮ้ย เอาว่าได้ Debris การ์ด summon มันรัวแบบนี้ครับ แบบนี้เห็นทีคงต้องลง Carnage ไว้ turn หลังๆเลยนะครับ โอ้โหพลพรรคนัก summon มาเต็มครับตอนนี้ นะไหนๆได้ Rocket แถมมาก็ลงมาด้วยครับ เพราะ Energy เหลือนะ โอ้ Storm ครับ โอเคครับเขากดดันให้เรารีบลงการ์ดมันในสนามที่แรกนะครับ ใน turn หน้า แล้วก็ลงว่องมาด้วย โอ้โห สับขาหลอกเราปะเนี่ย ดูซิว่าทาหน้าเขาจะลงสนามไหนระหว่างสนามแรกกับสนามที่มีว่องฮะ โอ้ได้ Brood มาด้วย โอ้โหแต่สนามเต็มแล้วดิ เราไม่รู้ว่าจะได้ Brood มานะครับ ไม่งั้นเราก็จะได้เผื่อพื้นที่ให้มันอย่างเต็มที่ครับสำหรับ play ใน turn ที่ 5 นี้ก็คงเลือกเป็น เล่น Forge นะครับ แล้วก็ buff ให้ Brood ไปก่อนนะครับ ส่วนตาหน้าเราค่อยไปเอา Carnage ไปกินครับ จะได้ buff ได้ทั้งสนามไปเลยครับ จะได้เป็น Carnage แล้วก็ Patriot นะครับใน turn ที่ 6 แบบนี้แหละ สรุปว่าเขาเลือกมาลงในสนามที่มีว่องครับ เขาสับขาหลอกเราจริงๆด้วย หน่อย ดูที่ลงอะไรมาเล่นกับว่องฮะ ไอซ์แมนเนี่ยนะ เพื่อ อ๋อ นี่ไง โอ้โห เขา อัดไอแมนแบบนี้นะครับ ทำให้ตาหน้าเราไม่น่าจะลง Patriot กับ Carnage ได้แล้วครับ น่าจะลงได้แค่ใบเดียวครับ ต้องเลือกครับ เอา Carnage แล้วกัน อย่างน้อยก็ได้ Winter Soldier มาด้วยครับ น่าจะ value มากกว่า โหเขาเล่น Doctor Doom ซะด้วยครับ Doctor Doom กับว่องแบบนี้ แสดงว่าได้ Doombot มา2ตัว โอ้โห เขาวางแผนมาแล้วครับ คุณผู้ชม เฮ้ย แต่เรามี Carnage อยู่ครับ เรายังมีหวังหรือเปล่าเนี่ย โอเค สนามที่2เราจะชนะครับ สนามแรกเรามีการ์ด4ใบก็เลยชนะไปด้วยครับ โอ้โห เกือบแล้วนี่ตอนนี้ จัดว่าเป็นเกมที่ดุเดือดมากครับสำหรับตาสุดท้ายนี้นะครับ เพราะทางเราเองก็เกือบเพลี่ยงพล้ำไปเหมือนกันฮะ เป็นไงบ้างครับกับ deck ของ Zoo Patriot นะครับสำหรับในความคิดผมเนี่ยมันเป็น deck ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไปลองเล่น deck นี้มาแล้ว หรือว่าใครที่ไม่เคยเล่นแต่มีคำถามอะไรก็มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันครับ